ข้อสอบคัดเลือกโอลิมปิกค่ายหนึ่งปี หกห้า นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องสารชีวโมเลกุลนะครับ เขาให้รูปมาหนึ่งรูปนะครับ แล้วถามว่า เฮ้ยสารเนี่ยคืออะไรนะครับ โอ้โห มาเป็นบันไดเวียนอย่างนี้นะครับ คิดอะไรเลยครับ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับ ตอบ nucleic acid อ่า ไม่ใช่นะครับใจเย็นๆนะครับ เพราะข้อนี้จริงๆแล้วนะครับ ไม่ใช่กรดนิวคลีอิกนะครับ แต่เป็นโปรตีนนะครับ ที่มันเป็น secondary structure นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เห็น pattern ไหมครับ ไนโตรเจนนะฮะ คาร์บอน คาร์บอน ไนโตรเจน คาร์บอน คาร์บอน ไนโตรเจน คาร์บอน คาร์บอน ไนโตรเจน คาร์บอน คาร์บอน นะครับ ทุกๆ ไนโตรเจน คาร์บอน คาร์บอนนี้คือกรด amino acid หนึ่งตัวนะครับ ทีนี้กรด amino acid นี่ครับ มันมาเรียงต่อกันนะครับ ชึบชึบชึบอย่างนี้นะครับ ซึ่ง structure แบบนี้นะครับ ที่มาเรียงต่อกันเฉยๆนะครับ เราจะเรียกว่า primary structure นะครับ แต่ทีนี้ครับ เราพบว่าในสายของโปรตีนนะครับ มันจะมีแรงที่เข้ามากระทำนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า hydrogen bond นะครับ จะทำให้สายโปรตีนของเราเนี่ยมีความขดเป็นเกลียวนะครับ ไอการที่มันขดเป็นเกลียวนี้ฮะ มันคือการที่มัน ผมจะวาดยังไงอะ <laughs> โอเค ช่างมัน สุดท้ายแล้วมันขดกลายเป็นเกลียวนะครับ โดยมีแรงกระทำนั่นคือ hydrogen bond นะครับ สิ่งนี้นะครับเราจะเรียกว่า secondary structure นะครับ นั่นหมายถึงว่าสายของมันยังเป็นสายสายเดียวกันนะครับ แต่มันมีแรงเข้ามาละ มันไม่ได้อยู่โดดๆเป็นเส้นๆอย่างนี้ละ มันมีแรงที่กระทำกันนะครับ และแรงนั้นคือ hydrogen bond นะครับ ทีนี้นอกจาก alpha helix นะครับที่เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ มันยังมีอีกแบบหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า beta pleated sheet นะครับ ซึ่งนั่นมันจะกลายเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้จะวาดยังไงอ่ะ มันแผ่นๆหักๆงอๆครับ โอเค มันจะเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วก็พับไปพับมานะครับ สิ่งนั้นเราเรียกว่า beta pleated sheet นะครับ ผมเขียนไม่เป็นนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้มีแรงที่เรียกว่า hydrogen bond นะครับ ทีนี้ครับ ขั้นกว่ากว่านั้นครับ ก็คือว่าไอ้เจ้าโปรตีนของเราเนี่ยฮะ ไอ้กรดอะมิโนของเราเนี่ย มันก็อาจจะทำกันที่มากกว่า hydrogen bond อีกนะครับ อย่างเช่น disulfide นะครับ disulfide bond นะครับ อย่างเช่นแรงประจุประจุประจุ polar polar อะไรไม่รู้เออ polar นะครับ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นความชอบน้ำไม่ชอบน้ำนะครับ ใช่ hydrophilic force นะครับ hydrophobic force นะครับ นั่นหมายถึงว่าไอ้ไอ้พวกกรดอะมิโนนะครับ ที่มันเป็น hydrophobic เหมือนกัน มันก็จะชอบมาอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนไอ้ที่มันเป็น hydrophilic ชอบน้ำมันก็จะไปกองกันอยู่ข้างนอกนะครับ แรงเหล่านี้นี่ครับ เข้ามากระทำอีกนะครับ มันจะทำให้เจ้าโปรตีนของเรานี่ครับ นอกจากมันจะกลายเป็นเกลียว นอกจากมันจะกลายเป็นแผ่นพับไปพับมาแล้วนะครับ มันจะมีความขดไปขดมานะครับ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นก้อนนะครับ ซึ่งก้อนข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นมีทั้งเกลียวบ้าง มีทั้งแผ่นยับบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ทั้งหมดนี้คือเส้นโปรตีนเส้นเดียวเหมือนเดิมนะครับ เราจะเรียกว่า tertiary structure ทีนี้ขั้นกว่ากว่านี้ครับ เราจะเรียกว่า quaternary นะครับ quaternary ที่แปลว่าสี่นะครับ ระดับสี่ที่คืออะไรครับ คือไอ้เจ้าก้อนเนี่ยมันมาทำงานหลายๆก้อนอยู่ด้วยกัน แล้วมันถึงจะฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่นฮีโมโกลบินที่ไว้ลำเลียงออกซิเจน เราพบว่ามันประกอบด้วยโปรตีนสี่เส้นนะครับมารวมตัวกันนะครับกลายเป็นก้อนเดียวแล้วแล้วฟังก์ชันกลายเป็นฮีโมโกลบินนะครับ สรุปนะครับไอ้ quaternary หรือระดับสี่เนี่ยมันคือหลายเส้นนะครับอ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง primary คือแค่กรดอะมิโนมาต่อกัน จึ๊กจึ๊ก secondary เริ่มมีการขดเป็นเกลียวหรือพับกันไปพับมาด้วยแรงไฮโดรเจนบอนด์นะครับ tertiary มีพันธะอื่นๆ มีแรงอื่นๆเข้ามา อย่างเช่นไดซัลไฟด์อย่างเช่นโพความมีขั้ว อย่างเช่นความชอบน้ำความไม่ชอบน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะกลายเป็นทำให้มันขดกลายเป็นก้อนนะครับ ซึ่งมันต้องขดเป็นก้อนมันถึงจะทำงานได้นะครับ เวลามันจะเป็นเอนไซม์เอนไซม์นะครับ อย่างน้อยก็ต้องเป็น tertiary structure ขึ้นไปนะครับ ไอ้ชั้นแถวนี้ทำงานไม่ได้นะครับ ขั้นกว่ากว่านั้นนะครับ ระดับสี่นะครับ quaternary นะครับ คือการที่มีก้อนหลายๆก้อนมาเกาะกันเพื่อที่จะทำให้มันทำงานได้นะครับ มีหลายเส้นนะครับนั่นคือระดับสี่นะครับ และในภาพนี้นี่ครับ มันคือโพลีเปปไทด์นะครับ มันคือโปรตีนนะครับสายหนึ่งนะครับ fatty acid ไม่ใช่แน่นะครับโพลีเปปไทด์นะครับ เป็นโปรตีนนะครับ นิวคลีอิกไม่ใช่นะครับโพลีแซคคาไรด์ไม่ใช่นะครับ ตอบขอไข่นะครับ